ไข่เจียว เจียวไข่กินกับส้มตำนะครับ บ้านๆอยู่กลางทุ่งนานะครับ ไข่เจียวเจียวงี้ครับ อร่อยกินกับตำแตง นะ ตำแตงก็เป็นเซตเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันกับตาหน่อยครับ อืม แซ่บๆครับผม แซ่บมาก กับข้าวเฮากันแล้วแล้วเด้อพี่น้องทอดไข่ตำแตงครับผม กับข้าวเช้ามื้อนี้ครับ เชิญมารับประทานน้ำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องมา มาแซ่บๆน้ำกัน อืม <laughs> เนี่ยจมมาประลัง ประลังคก เมียจม โอ้หัวว่าไดพี่น้องขอโทษขออภัยนำมา เมียจมมาบ่ล้างโคก บ่ทันได้ล้างเนาะ หิวข้าว มามามา ตำมะแกงทอดไข่ ทอดไข่ใหม่ๆหอมหอมหอม อืม จับรู้จักพี่น้อง ขาดตำแกงโดนโทษ แปลว่าข้าฝานมาแกง จนมาทอดไก่ แล้วยังฝานมาแกงมาแล้วอยู่ ฝานไปน้ำ ลงโทษครับไปน้ำ
หาแต่เรื่องเว้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
มีดมีดสับมือเจ้าของแหม มีดสับมือเจ้าของแล้วมาว่าผัวเนี่ยถ้าผัวใส่สับบักแตง
มาจ้าพี่น้องจ้า
ตำแตงขาดอีหยังวะ
ครบทุกรสยกเว้นรสอร่อย ขาดปลาแดก
ขาดปลาแดกเหรอ
อืม
ใส่หอย ฮ้อน นะกลับไปอย่างอื่น เอาเลยฟังให้ฟังไป คือเอาวะ
อืม มันแดด
เอาให้เขาเกิดบ่
บ่
เขาแตกบ่ กลางมันซุ่มเนี่ย เพราะมันเอาเขาก็แตกเนาะ สดตำหมักแตงแซ่บๆ
โอ้ยเผ็ด
เผ็ดบ่
ทอดไข่ก็ทอดหน่อยก็
มา เอา ล่าง
ล้างบักพริกดิ
อืม
เออ
ทอดไข่แซ่บบ่
อืม
ทอดไม่บ่แซ่บเด้อ
เอาเอาเงย
ทอดหน่อยหนึง
บอกใครจะของใครเนาะ
ทอดทั้งหลายเลย ทอดหลายบุคคลบ่ถามหาเลย
หึ
ทอดหลายคนบ่ถามหาเฮ็ดหน่อยๆนะคนถามหาดี ที่หลังเฮ็ดหน่อยๆ คืองานบุญงาน เราคนหลายๆ เฮ็ดแนวกินหน่อยๆ
ถามหา
อืม ถามหาตัว ถามหาแนวกิน
เพิ่นกินบ่อิ่มเนาะ
อืม เอ้ย
หึ
ตำบักแตงข่อยคือบ่แซ่บว่ะ
บ่มีรสชาติเลย
เออ
หรือว่ามันเป็นบักแตงอันนี้บุ มันบ่เข้ามันบ่เข้าเนื้อ
เด้อ
มันบ่คือบักแตงอันหน่วยยาว
อืม
อืม
เงยาวมันยัง เขาเลิกเตี้ย
อืม
อย่าหาเฮ็ดเด้อ
มันฟิว
มันวิว <laughs> อย่าหาเฮ็ดเด้อ อยู่นำกันอย่าหาเฮ็ดเด้อ
เฮ็ดหยัง
ตำบักแตง
เอ้ย เขาเจ้าตำให้ข้อยอยู่
เออข่อยตำผู้เดียว <laughs> พอ นี่นี่ว่า เสื้อแห้งแล้วทำไมไม่เก็บให้มันอ่ะ
เอ้ย
อืม
มันทันได้ซักคือบ่ว่า
บ่ว่าเพิ่นว่า เพิ่นว่ามันเปียกแล้วบ่เอามาตากนะ เสื้อแห้งแล้วพ่อทำไมไม่เก็บให้เออเดี๋ยวพ่อจะเก็บอยู่นั่น ผมสอบส่งโรงเรียน บ่อยากให้พ่อกับแม่มา
ร้านค้าว่า เอาเกิน เอาเกินงบ
เจ้อ เพิ่นงบ จักบาทห้าบาท
ห้าบาทเพิ่นว่าให้เพิ่นเอาโลด
มาเอาอิหยังเกาะ
เป็นไฟ
สามเที่ยพุ่นดิ
มาสามรอบซั้น
โอ้ยเอาไป กินรวด เอาเป็นอยากกิน
ย่างกินอยู่สามรอบ
โอ้ตัวสิมาอ่อนห่างมันพอดีเนี่ย ฮะ
เพิ่นเอาเกินงบเด้อซั้น
ตัวเพิ่นสิย่างมาฮอดห้องกินหมดพอดีย่างกลับไปเอาอีกแม่นบ่ น้าไม่กินนะ
มาเอาสามรอบพู้นซั้นซุมื้อมาเอาสองรอบ รอบละสิบบาท มื้อนั้น บ่ได้เอาเงินมัดให้ มื้อนี้ก็บ่ได้เอามัดให้สิบ่เอาเงินมัดให้แล้ว เพราะว่าบ่
เอาให้ยาย
เออ เพราะว่าเพิ่นบ่รู้แหมว่าเงินไปไสผู้ใดเอาซื้อขนม เพิ่นเอาซื้อขนมหรือจั่งใดยายว่าไปร้านค้าบ่มีเงินแล้ว เห็นแต่รอยมัด แต่ว่าเงิน
บ่ต้องมัดดอก
อืมก็เลยบ่บ่มัดแล้ว เอาไปฝากยายไว้ ยายว่ามาซื้อมาอั่นเอาขนมเห็นแต่รอยมัดเงินอยู่เดะแต่ว่าบ่มีเงินซั้น
แต่ว่าเด็กน้อยแก่นี่ บ่ต้องมัดเอาไปฝากไว้รถ เดี๋ยวยายจัดการเองทั้งมือก็บ่ถึง ทั้งมือก็ถึง
ลางมื้อก็กินสิบห้าบาท
ทั้งมือก็สิบบาท
มีมื้อนั้นล่ะกิน
มีแนวแซ่บเนาะ
เกิน อืมเกินงบ
เป็นไฟ
เป็นไฟ
ไปพี่น้อง
เพิ่นมักเดะ โอ๊ย
ไปก่อนครับ
ไปก่อนจ้า
ไก่ป๊อกทอดให้ลูกเลยวะ
มื้อแลงนี่ล่ะ ไก่ป๊ออิหยัง
ไก่ป๊อก
บ่แม่น